ซินแสเข่ง ผ่าดวงเจ้าพ่อปากน้ำ เอ๋ชนสวัสดิ์ รอบอายุเข้าเคราะห์ตายจาก ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจเมื่อ เอ๋ชนสวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการได้เสียชีวิตหมดสติจากภาวะฮีทสโตรกภาวะอากาศร้อนจัด อีกทั้งได้ฉีดวัคซีนโควิดทำให้ภูมิต้านทานลดน้อยลง ต้องบอกว่าล่าสุด ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย นั้นก็ได้ผ่าดวง เจ้าพ่อเมืองปากน้ำ เอ๋ชนสวัสดิ์ รอบอายุเข้าเคราะห์ตายจาก เขานั้นก็ได้กล่าวว่า ถ้าวิเคราะห์รวมถึงทางด้านโหราศาสตร์ เมื่อผูกดวงเกิดวันอังคารเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อผูกดวงวิเคราะห์แล้วถึงรอบอายุที่อยู่ในช่วงของรอบอายุที่เข้าเคราะห์ เศษ ห้าสิบห้า ส่วน ห้าสิบหก ปีและเป็นเคราะห์หนักซ้ำซ้อนในวันเดือนปีเกิดและยังไม่ผ่านพ้นรอบปีปะทะที่ผ่านมา ที่จะก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพรากและตายจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกำหนดจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนี้ตลอดจนถึงการวิเคราะห์ถึงวันที่ทำให้มีเหตุของการสูญเสีย คือวันพฤหัสที่ สามสิบ เดือนมีนาคม ซึ่งถือว่าตกดาวจรเป็นศัตรู ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อดวงชะตาของคุณชนสวัสดิ์ ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆ อย่างจึงก่อให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น